แต่ชอบอะ ขมแบบนี้แหละสะใจ อืม อร่อยทุกคนจะกินไม่หมดนะเนี่ย เยอะมาก ต้องรีบกินแข่งกับแมงวันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยุรีและพี่เคนนะคะ วันนี้เราก็จะมากินส้มตำกันนะคะ มีทั้งตำข้าวโพดกุ้งสดนะคะ แล้วก็
กินก่อนเลยได้ไหม
กินก่อนเลยได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะน้ำตก แล้วก็จะมีต้มขมนะคะเขาเรียกต้มขมใช่ปะ
ไม่รู้ว่าสั่งมาเองไม่ใช่เหรอ
เห็นชื่อเขาบอกว่าต้มต้มขมนะคะ
มากินกับกินด้วยกันทุกคน
มากินด้วยกันนะคะ ใช้มือเลยได้ปะ
ได้ ตาม
ใช้มือนะคะ
ใช่ใช่เพราะว่า
แต่ว่ามือก็ยังไม่ล้างอะค่ะ
เพราะว่ายุรีเป็นคนจ่ายตามสบาย
<laughs> อืม เผ็ดจี๊ดมากเลยอ่ะ
ร้านตรงไหนนะ
ร้านอยู่ใต้สะพานลอยค่ะ
ใต้สะพานลอย
<laughs>
ใต้สะพานลอยนี้ที่พักคนขอทานหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาชื่อร้านอะไรไม่รู้พี่ยุ้ยจำไม่ได้นะคะ นะคะทุกคนมีตับด้วย อืม แข็งพอใช้ได้ <laughs>
เขาย่างไว้นานแล้ว
แข็งพอใช้ได้ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักที่พี่ยุ้ยปลูกเองนะคะ
สวนข้างๆเนี่ยแต่ตอนนี้จนจะแห้งเลย
แต่ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักที่เราปลูกเองหมดเลยนะคะ ที่พี่ยุที่พี่ยุรีปลูกเองค่ะ น่ากินไหมคะ อืม พี่เคนกินกุ้งด้วยยั่วเลย นี่ อืม อืม อร่อย
อุ้ย
กุ้ง อร่อยมากเลย
มีคนถามว่า
ถามว่า
พี่วิรีเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไรอายุเท่าไหร่ครับ
โหเยอะจังทีเดียวเลยเหรอ
บอกทีเดียวเลย
บอกทีเดียวเหรอ
แนะนำตัวทีเดียว
พี่บ้านเกิดอยู่จังหวัด
เคลียร์ให้หมดก่อน
พูดอะไรได้ไหมอ่ะพูดอะไรก็ได้นะ บ้านเกิดพี่วีอยู่จังหวัดลำปางจ้า เป็นคนเหนือเจ้าคนลำปางเจ้าอายุตอนนี้ยี่สิบแปดแล้วค่ะ แล้วอะไรอีกนะ อะไรอีกนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะส่วนสูง
<laughs> ส่วนสูงใครถาม
ส่วนสูง ส่วนสูงร้อย ร้อยหกสิบห้า น้ำหนักสี่สิบห้าค่ะ พี่เคนเป็นคนที่ไหนคะเผื่อน้องๆอยากรู้เอาคนที่นี่เนาะ
ก็เป็นคนที่เนี่ยแหละ คนที่นี่
โอเค จบกัน
ถ้าบอกเป็นคนทุกที่ได้ไหม
พอเราไม่ต้องคุยกันไม่ต้องกินด้วยกันแล้ว
มากินด้วยกันเลยครับ
ดูนะคะ คนภาคกลางเขากินแบบนี้นะคะ อันนี้เหนือก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้มือค่ะ <laughs>
แต่ว่ากินอาหารอีสานนะทุกคน
เนี่ยสับ
ดูแมงวันเริ่มมาแย่งแล้ว
แมงวันจะมาแย่งแล้วนะคะ รีบเลยค่ะ รีบเลยค่ะ หยิบเลยเจ้านี่ปั้นข้าวเหนียวนะ มือก็ไม่ได้ล้าง <laughs> ไม่ได้ล้างมือนะคะกินเลยค่ะ
อร่อยแล้ว
อร่อยค่ะ อร่อยเองค่ะ
นี่ว่าลืมมีพี่น้องกี่คน
มีสองคนค่ะ พี่ยุรีเป็นคนโต มีน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อน้องยอดนะคะ พี่ยุกับน้องยอด น้องยอดทำงานอยู่ที่ชลบุรีค่ะ พ่อกินกุ้งโตหน่อย อร่อย
ยุรี
อะไรคะ
ปวดท้องอ่ะ หนีไปข้างน้ำก่อนได้ไหมกำลังกินอยู่
ไปเถอะกินเองก็ได้
ฝากด้วยนะ
โอเค
อย่าแอบกินนะ
โอเค
เอาฝากไว้ก่อน
พี่ยุรีก็จะนั่ง ท่าสบายๆแล้วนะคะ ไม่มีใครแย่งเรานั่งแล้วนะคะ นี่เลย อืม เคนไม่อยู่แล้วเราก็ใช้มือกินแบบ สบายๆสไตล์บ้านเรานะคะ สไตล์คนเหนือของเรานะคะ เราไม่ไม่ใช้ช้อนแล้วนะคะไม่ขอใช้ช้อนแล้วนะคะ อืม ถึงจะมือสั่นแล้วทุกคนนี่ทุกคนดู เยอะเปล่า เยอะนะนี่ค่ะพี่ยุรีนะหมุนได้ด้วยอ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ import มาจากลำปางเลยนะคะ หมุนได้ด้วยเนี่ยเห็นเปล่า กินกุ้งเลยค่ะ
มาแล้ว อันกับข้าววงนั้นให้ยุรีก่อนเลยคนเดียวเคนอิ่มแล้ว
โอเคค่ะ
มีคนถามว่า
ว่า
พี่ยุรีมาอยู่ที่สระบุรีได้ไงแล้วมาอยู่ข้างบ้านพี่บีพี่โบได้ไงครับ
<laughs> พี่ยุรีมาทำงานที่สระบุรีค่ะ แล้วก็มาอยู่ข้างบ้านพี่บีพี่โบพอดีเลยค่ะ เหมาะเจาะเลยค่ะ
เออเฮ้ย
เข้าทางเราเลยค่ะ
เข้าทางเลยเสร็จยุรีแน่
เข้าทาง อืม อร่อย ใช้มืออร่อยกว่า เดี๋ยวพี่จะกินต้มแซ่บให้ดูนะคะ เขาไม่ได้เรียกว่าต้มแซ่บ ที่นี่เขาเรียกว่าต้มขมเลยค่ะ ถ้าเป็นที่เหนือบ้านพี่ยุรีก็จะเรียกแกงอ่อม อ่อมหมูอ่อมเนื้อ ลองชิมก่อนนะคะ ขมมาก ก็ขมเลย ขมจริง แต่ชอบอะ ขมแบบนี้แหละสะใจ อืม อร่อยทุกคนจะกินไม่หมดนะเนี่ยเยอะมาก ต้องรีบกินแข่งกับแมงวันแล้วค่ะ อืม กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม อร่อยทุกคน
เสียงรถเข้า
เสียงว่าเขาทำอะไรกันอ่ะพี่แคง เขามาเอาเห็ดกันเหรอคะ
ไม่รู้ บรรยากาศด้านหลังเป็นบ้านย่า
บ้านคุณย่าเหรอคะเขาอาจจะมาเอาจับก้อนเชื้อเห็ดหรือเปล่าคะ มาเป็นคันใหญ่เหรอ อืมค่ะ อืม เหนียวมากค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวพี่ยุรีต้อง ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เพราะวันนี้มากินเนาะ เดี๋ยวรอดูรอบหน้าว่าพี่ยุรีจะมาทำอะไรโชว์ทุกคนอีกนะคะ ไว้เจอกันค่ะ